จากตำนานความรักกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่นี่ เขาสามมุข ตำนานเก่าแก่ของท้องถิ่นหาดบางแสน จังหวัดชลบุรี เรื่องราวของยายกับหลานซึ่งชื่อมุก มุกเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่เสียชีวิต จึงมาอาศัยอยู่กับยาย วันหนึ่ง มุกไปนั่งเล่นที่เชิงเขาเตี้ยๆในอ่างศิลา พบว่าวขาดลอยมา ซึ่งเจ้าของว่าวก็คือนายแสน ลูกชายกำนัน แสนมอบว่าวให้มุกเป็นของแทนตัว หลังจากนั้นทั้งคู่ได้นัดพบกันบ่อยครั้ง และสาบานว่าจะรักกันชั่วนิรันดร์ หากผิดคำสาบานจะกระโดดหน้าผาตายตามกัน ต่อมากำนันพ่อของแสนทราบเรื่อง จึงขัดขวางความรักของทั้งสอง จับแสนแต่งงานกับลูกสาวคนทำโป๊ะเรือ เมื่อมุกรู้เรื่องจึงไปกระโดดหน้าผา แสนเห็นดังนั้นจึงกระโดดหน้าผาตามไป กำนันรู้สึกผิด จึงนำถ้วยชามไปไว้ที่เชิงเขา เพื่อเป็นอนุสรณ์ความรักของทั้งคู่ ชาวบ้านจึงเรียกเขาแห่งนี้ว่า เขาสามมุข และหาดที่พบศพของทั้งคู่จึงเรียกว่า หาดบางแสน